ทะลักนะครับ ก็มีผมกับคุณรุ่งภูธรนะครับไปบรรยายวันที่สิบสี่ สงกรานต์ครับที่ หนองสาลาบึงมะลูกันทะลักครับ
ค่ะ แล้วก็ สิบสี่ เมษายนอีกที่หนึ่งที่ฝากมาก็วัดบ้านม่วงนะคะอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สิบสี่ เมษายนผ้าป่ามหาสงกรานต์ บ้านม่วงอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ
อ่าแล้วก็ฝากถึงทีมงานฟ้าสังหารนะครับรางวัลพิเศษมีเท่าไหร่เอามาวางครับ
แจ้งนะคะคู่มวยคู่ต่อๆไปนะคะ
ทีมงานจันนี่อยากทราบนะครับ เอามาวางเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าจอห์นนี่เปิดให้แทงเลยครับอ่ะฟ้าสังหาร
ครูอินครูอินเอาเดิมพันฟ้าสังหารมาวางด้วย
เออพอที่
ครูอินว่าเป็นยังคือเอิญแต่ข่อยเนาะว่าสัน
ผมต้อง
เราเงินหลายเราได้แหวนทองเหลืองเมื่อคืน
เอ่อครูอินผอตี้ครับ วันนั้นก็ไปหอบเงินมานะครับจากโขงเจียมนะครับ
สี่พันครับบนเวทีวันพิชิตเพชรเชิงชายนี่แดงเพชรธนกฤษ ศูนย์กีฬาบ้านขวาวน้ำเงิน ยกที่หนึ่ง
เอาละครับ มาดูครับคู่นี้ วันนี้มาสู้ครับ
โอ้ยังยิ้มครับ
เพชรธนกฤษ
วันพิชิตครับ นี่วันพิชิตนี่ก็มี แพ้เพชรกลางนาครับ แล้วก็มาแพ้ซุปเปอร์เอ็กซ์นี่วันนี้ต้องเกิดนะครับทีมงานเพชรเชิงชายครับทีมงานเสียบูน
เออ
ส่วนน้ำเงินนี่ทีมงาน สิทธิ์กีฬาบ้านเผาครับ ก็มีน้องนกดาบเพชรกองสืบครูนิด
เอาละครับ
นี่ลูกขวางหน้าครับวันพิชิต
เอาละครับเคยเจอกับซูเปอร์เอ็กซ์มาแล้วครับนี่วันนี้ มาเจอเพชรธนกฤษครับ
โอ้ลูกขวางครับขวางครับแม่แกขวางแทบจะอยู่เลยครับทางด้านเพชรธนกิจตอนนี้
ดูว่า
โอ้ยังแก้ไม่ ถูกครับแม่ลูกขวางของวันพิชิตครับ
ดูว่าเฉพาะกิจแกก็หัวใจก็สปอยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ เอาละครับขวาเจอซ้ายครับ ส่วนพิชิตนี่ก็ เมื่อสองสามปีให้หลังก่อนโควิดนี่ก็อยู่แถวหน้าของ จังหวัดศรีสะเกษเลยครับ
นี่ผอ.เดชนี่ชื่นชอบคาราบาวครับตอนนี้ ส่งสัญลักษณ์แบบคาราบาวครับ <laughs> ยายจอยล่องเขาเนี่ยยายจอยเอ้ยอย่าปอนข้อมานี่เลย เกมยกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คู่เอกหนึ่งครับ สี่พัน ครับคู่นี้
บันทึกยกผ่านไปนะคะคู่ต่อไปก็จะไปที่ ยอดอาวุธนะคะกับสุดสาคร หลังจากนั้นก็จะย้อนกลับมาที่รุ่งตะวันกับพันชัยนะคะจอนนี่ฟ้าสังหารขาวผ่องจงอางศึก ชาญเดชศักดิ์มีชัย มงคลทรัพย์ก้องสุริยานี่คือคู่มวยที่จะทำการชกในเวลาต่อไปนะคะ วันที่สิบสี่อีกที่หนึ่งนะคะสิบสี่เมษาก็ฝากไว้ด้วยนะคะศึกมวยการกุศลฉลองซุ้มประตูโขง วัดบ้านโนนพยอม วัดบ้านโนนพยอมอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะคะสิบสี่เมษาซุปเปอร์เอ็กเจอสิริมงคลเงาใหญ่พระจันฉายอัญมณีน้องได้ ไก่ชนเชิดมงคลซุปเปอร์บิ๊กเก่งสยามพร้อมด้วยคู่มวยดีๆครับข้างสิบสี่เมษาค่ะเจอกันศึกมวยรายการการกุศลฉลองซุ้มประตูโขงวัดบ้านโนนพยอมอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษโดยท่านนายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลาฝากมานะคะ
ช่วงเทศกาลนี่ต้องทำใจครับ
ค่ะ
ในโซนบุญบ้านใครบ้านมันนะครับ
จ้า
ให้กำลังใจทุกโปรโมเตอร์นะครับ เพราะว่าสงกรานต์นี่ก็มีช่วงเดียวกันครับ ผมดูใน TikTok นี่เขาว่าสงกรานต์นี่จะจัดให้มีสามเดือนนโยบายผมชมแล้ว
อ้าว
อ้าว
ชอบครับแล้วก็รถจะไม่ติดเนื่องจากจะไม่มีไฟแดงมีแต่ไฟเขียวเขาบอกอย่างนั้น
เสือใหญ่สัญญาณส่งมาแล้วว่ามียาฉีดห้าพันครับน้ำเงินครับ เสือใหญ่เสือใหญ่
เอาละครับ โอ้
ยาฉีดยาฉีดห้าพันนะน้ำเงินนะ
อ้าว
เสือใหญ่ฉีดเองใช่ไหม
สงสัยมีหมอหลายหลายหลายคลินิก
โอ้ โอ้ โอ้มืดวารินหนุนหลังอยู่ไม่เป็นไร
เอ อมีคลินิกเสือใหญ่มีคลินิกเสียเมือด
เออ ถ้าเป็นเสือใหญ่คนเดียวนี่เวลายาออกฤทธิ์นี่
อ่า
รวม
อันตรายนะกลัวไปคลินิกแล้ว
เออ
รวมกันหลายหมอ
คลินิกปิด เออถ้าไปคลินิกแล้วคลินิกปิดนี่ยุ่งเลย
เออซีซั่นนี้ปีหกหกนะเสือใหญ่กับเสียเมือดนะฉีดฉีดครับน้ำเงิน
เอาละครับชอบมวยรองครับอ่า ไม่เป็นไรครับอยู่ที่ ความคิดของแต่ละท่านครับ อ่านอนาคตให้ถูกก็แล้วกันครับ เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคน การอ่านอนาคต อีก ยกสามสี่ห้าไปนี้ใครจะทำได้ดีกว่าครับ อ่า ไทยเจ้าเพชรธนกฤษก็ยังยิ้มสู้ครับวันนี้ จากเมืองจันทร์นะครับ ร่างกายไม่เสียเปรียบครับวันนี้ เพชรธนกฤษ เอาละกระแทกแล้วก็วางแข้งซ้ายมา ขณะที่วันพิชิตนี่จอมเก๋าอันตรายแหละครับรายนี้ เริ่มโด่งดังมาก่อนมีชื่อมาก่อนครับ อยู่ที่วันพิชิตครับ คลื่นลูกใหม่กำลังมาแรงครับเพชรธนกฤษ เอาละครับดักด้วยซ้าย
ยกที่สองนะว่ากันสี่พันตอนนี้น้ำเงินมียาฉีดห้าพัน
เอาละครับครึ่งหมื่นแล้วครับท่านผู้ชม
จ้าสุรศักดิ์ศรีคลามทำหน้าที่บนเวที ยอดอาวุธคู่ต่อไปนี่วางแล้วหมื่นสอง
เอาละครับ จะเข้าไปโดนถีบก่อนครับวันพิชิต เสี่ยบูดเพชรเชิงชายครับวันนี้ มาเองเลยครับ เอาละครับ โอ้โห เอาละครับนี่ครับ ยังเล่นนอกอยู่นะครับเพชรธนกฤษครับคุณอย่ามายุ่งกับผม <laughs> ผมอยากอยู่แบบนี้ เอาละครับแข้งขวา พักสักครู่ก่อนครับ นี่ครับตีน้องว่านะครับตีน้องว่าครับแล้วก็ คุณพระตำแยครับ ประภาสบุตรดีนะครับ ฝากอีกครั้งครับนี่เพชรดอลล่าสจารุวรรณครับกับยอดมนุษย์สเอกภาพันธ์ ซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนุ่นศรีสะเกษครับนี่เคยเอาชนะวันพิชิตมาแล้วครับเจอกับเพชรนาทีสิบจาติโก้รายการใหญ่ครับ สิบเมษายนครับพบกันที่วัดบ้านหนองว่านะครับอำเภอพายุครับ จากนั้นก็มีท่านสจสมหวังพุ่มไม้ครับให้การสนับสนุนประธานจัดการแข่งขันครับปะทะหมอลำดังเดินเพชรอำนวยพรนะครับ นี่ก็ครูหนึ่งศิรัตน์ นายวรินทร์และคุณแตะตำแยฝากมาครับ ก็ได้เชิญผมไปบรรยายด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณแตะตำแยครับ วันที่สิบพบกันที่ บ้านหนองว่าพายุนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกครึ่งทางแล้วครับ ของคู่เอกแรกวันนี้
มาดูมาชมครับยกสามนะวันพิชิตเพชรธนกฤษคู่ต่อไปยอดอาวุธสุดสาคร ลงตัวกันแล้ว สองหมื่นสี่พัน นะคะคู่ต่อไป ฝั่งละ หมื่นสองพัน สำหรับยอดอาวุธกับสุดสาคร ยกสามครับ
เอาละครับเพชรธนกฤษครับนี่ชกในเชิงรับครับวันนี้ คอยบังคอยสวนครับให้วันพิชิตเดินครับ วันพิชิตแกก็ค่อยๆขยับ ไม่บุ่มบามครับวันนี้วันพิชิต
แจ้งไปยังพันชัยนะคะแจ้งไปยังพันชัยด้วยรุ่งตะวันมาวางไว้ที่ ห้าพัน รุ่งตะวันวางที่ ห้าพัน พันชัยก็ติดต่อมานะคะ
เอาละครับ ทางด้าน วันพิชิตครับขวายาวๆครับเอาสายหลุดจับมาเอากินเหลี่ยมกินทรงไว้ก่อนครับ อาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามครับ
นี่ยกสามครึ่งทางครับสี่พันครับแม่แย่ด้วยหมัดซ้ายตามด้วยแข้งขวาของวันพิชิต
ดูแล้ว
เพชรธนกิจนี่มวยซ้ายครับ
กำลังสนุกแล้วครับตอนนี้เริ่มเกมเริ่มแล้วนะครับยกสามนี่
สุรศักดิ์ศรีครามครับผู้ชี้ขาดครับ ทำได้ต้องทำครับ
โอ้ย ดูครับล็อกในนี่นะครับขวาง
โอ้พอเข้าในครับแหม
ต้องยอมรับ
ลูกขวางครับ
ลูกขวางของวันพิชิตวันนี้ครับไม่ยอมให้ ไม่เปิดโอกาสให้เจ้าเพชรธนกฤษ ได้สอดได้ตีนะครับ
เซียนหนอมพลทรายเป็นยังไงเนาะเซียนหนอมพลทราย
เอาละครับนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเพชรธนกฤษ เพชรธนกฤษเล่นนอกนะครับวันนี้ เอานอกเป็นของนายในเป็นของฉันครับ ทางวันพิชิตบอก นอกคนเอาไปในผมจะเอา
เพชรธนกิจนี่ก็กลับมาภาคนี้นี่กะเอาดีเลยครับนี่จุดมุ่งหมายก็อยากไปชกวันครับ
เออ
ต้องมีสักวัน
วันไหนนะวันเว้นวันหรือเปล่า
วันเว้นวันนี้ก็ดีนะ
หรือวันเว้นเดือน
แดงนี่ขวาน้ำเงินนี่ซ้ายครับ ได้ส่วนหนาครับเพชรธนกิจครับ ส่วนเพดานมวยอยู่ที่ฝั่งวันพิชิตนะครับ นี่ปะทะเบอร์เอกเอกเบอร์ต้นต้นมวยภูทรนี่มาเยอะครับเจ้านี้
อาจารย์สุรศักดิ์ก็สับไปเรื่อยครับนี่ยกสามนะครับ ยกต่อไปสนุกแน่ครับ
เหลือสี่กับห้าละ วันพิชิตเพชรธนกฤษคู่ต่อไปสองหมื่นสี่ลงตัวกันละยอดอาวุธสุดสาคร
อ่ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับให้กำลังใจพี่เสียเซ้งบุญใหญ่นะครับ ที่บ้านสะพูตำบลกำแพงอุทุมพรพิสัยนะครับสทเซ้งและก็ผู้ใหญ่ณรงค์บัลลังก์นะครับฝากข่าวมา สิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำกับเพชรสมยศพันดักรัตนบุรียานิสาสองอวิไลกับเพชรมาลัยสิทธินาคา ยังยุคนะครับสันติวีอโยกอบกับทางด้านเลิศศักดิ์เกษตรอินทรีย์นี่เดิมพันกันเยอะนะครับ แล้วก็วันที่สามสิบนะครับที่เก่าเวลาเดิม สามสิบนี่ก็ช่องเพชรช่องจอมสิทธิสารวัตรทรายกับก้าวเสือสิทธิพระธาตุ แป๊บเพชรอุสอสมบัติกับฟันธงเล็กนีร่มเย็น นะครับ เป็นมวยดีเต็มศึกนะครับไปให้กำลังใจกันครับ วันที่สี่ก็นั่นแหละที่บ้านประมงเดชอุดมนะครับ ทีมงานป๋ากุหลาบขาว ยอดแสนชอโชคศิลากับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนุ่นศรีสะเกษเป็นคู่เอกคู่นำรายการนะครับ ส่วนวันที่เก้านี่ก็บ้านน้ำท่วมนะครับทุ่งสว่างวังหินนะครับ วันที่สิบนี่ก็มีสามที่ศรีสะเกษ อ่าหลักบ้านหนองว่าพายุนะครับหนึ่งที่แล้วก็หนองทามน้อยตำบลคำเนียมกันทรารมนะครับอีกหนึ่งที่นะครับอ่ะให้กำลังใจกันครับ ส่วนสิบเอ็ดนี่ก็เตี้ยสแตนเลส อยู่ที่ จังอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับอ่าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับสิบเอ็ดเดี๋ยวจะไล่เรียงเป็นบางที่ไปนะครับ นี่ยกสี่แล้วครับมา
เอาละ ยกนี้ของจริงล้วนๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ แกขวางเสียบยอดหน้าเลยครับทางด้านวันพิชิตครับ
อ่านี่แหละครับลูกที่ไอ้เจ้าเพชรธนกฤษไม่อยากจะเล่นด้วยครับ
เขาบอกว่ากระดูกมวยครับ
<laughs> อ้าว เพชรธนกฤษบอกว่าขออยู่ข้างนอกดีกว่าพี่ เออ
ผอคิตตี้เป็นยังไงผอคิตตี้ เออยังยกโป้อยู่ยังใช้ได้อยู่ครับ
เอาละครับเล่นลำตัวครับโต้ใหญ่ครับตอนนี้เพชรธนกฤษ เจอทางด้าน วันพิชิตกระแทกด้วยสายไป
โอ้เจอฮุกซ้ายนี่ต้องหยุดเลยครับเพชรธนกิจครับ
อ่าเอาขยับต่อครับ เอาละครับ แข้งซ้ายแกก็ใช้ได้นะครับเพชรธนกฤษ
แดงนี่ก็พยายามกระชับพื้นที่ไปเรื่อยเลยครับ
อ่า รับชกจากเมืองจันทร์ อ้าว
น้ำน้ำน้ำดูด้วยหำ เออ
โอ้ แข้งเดียวไม่เหลียวแลครับคุณหมอขา คุณหมอสิงห์ขาดูหนูหน่อย โอ้แข้งมรณะครับแม่ วันพิชิตเพชรเชิงชาย